โรงเรียนสันทรายงามวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 229 หมู่ 3 บ้านชวา ตำบลสันทรายงาม อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 4 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษา 3 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ประวัติส่วนตัว นายภัทรพล ปาละโรจนกุล อายุ 44 ปี 9 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา จากสถาบันราชภัฏเชียงราย ระดับปริญญาโท สาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เริ่มรับราชการครูเมื่อปีพ.ศ. 2547 ณ โรงเรียนบ้านปงของ ปาราชนุกูล สำนักงานเขตพื้นที่เชียงรายเขต 3 ในปีพ.ศ. 2562 ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านขอนซุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสันทรายงามวิทยา จนถึงปัจจุบัน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ โดยการยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management หรือ SBM โดยการพัฒนากระบวนการตามกระบวนการ PDCA กระบวนการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 SPDCA และความเป็นประชาธิปไตยตามหลักธรรมาภิบาล บริหารการพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการบริหารการพัฒนาหลักสูตรภายในสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ดำเนินการโดย จัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา มีหลักฐานการกำหนดรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สนับสนุนและส่งเสริมให้ครูใช้การวิจัยให้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ ทุกคนในสถานศึกษาร่วมกันกำหนดความต้องการในการรับการนิเทศ กำกับ ติดตาม สร้างความเข้าใจและทัศนคติเกี่ยวกับการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร ติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเชิงบวก และรายงานผลการนิเทศติดตาม จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการกำหนดนโยบาย ระบบการวัดและประเมินผลของผู้เรียนอย่างชัดเจน ในทุกชั้นเรียนจะมีการประเมินการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ และนอกจากนี้ยังมีการประเมินมาตรฐานและตัวชี้วัด ทุกตัวชี้วัดหลังจากเรียนจบทุกครั้ง บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ จัดทำคู่มือระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ Smart OBEC ของโรงเรียน การกำหนดนโยบายการใช้ ICT ในสถานศึกษา ประเมินผลและรายงานผลงาน ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนสันทรายงามวิทยาได้เปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 โดยเปิดทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดรายปี และเสริมทักษะกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรม Active Learning โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 1. บริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ 2. บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล 3. บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ 4. บริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา มีแผนการปฏิบัติการ คล้องกับมาตรฐาน ภาระการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมาย การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การประชุมผู้ปกครองนักเรียน 2. การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. การขอความร่วมมือชุมชนในการพัฒนาโรงเรียนและกิจกรรมอื่นๆ 4. การมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการพัฒนาโรงเรียน 5. การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานและชุมชน 6. ร่วมกิจกรรมต่างๆกับทางสมาคมผู้บริหารอำเภอเทิง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จัดทำบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 เข้ารับการพัฒนาตนเองในการเข้ารับการอบรม ประชุม ศึกษาดูงาน ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนสันทรายงามวิทยาทุกคน เข้าร่วมการอบรมออนไลน์ การพัฒนาครู และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ตามหน่วยงานการจัดอบรมต่างๆ ด้านงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 1. เป็นวิทยากรการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษา ตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 4 2. เป็นคณะกรรมการการประเมินภาคคอ ความเหมาะสมกับตำแหน่ง วิชาชีพ และการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ในการสอบแข่งขันบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสพฐ.ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา นโยบายระยะเร่งด่วน 1. ความปลอดภัยของผู้เรียน 2. หลักสูตรฐานสมรรถนะ 3. ฐานข้อมูล Big Data 4. ขับเคลื่อนศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา 5. พัฒนาทักษะอาชีพ 6. การศึกษาตลอดชีวิต 7. การจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สรุปผลการปฏิบัติงานและผลงานดีเด่นที่ประสบความสำเร็จ 1. นายภัทรพล ปาละโรจนกุล ได้รับรางวัล คนดี คนเก่ง ประจำปี 2565 2. นายภัทรพล ปาละโรจนกุล ได้รับเกียรติบัตร ผ่านการฝึกอบรม บุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน 3. นางนิตยาใจวัง ได้รับรางวัล คนดี คนเก่ง ประจำปี 5 4. โรงเรียนสันทรายงามวิทยา ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566